สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีข่าวอัปเดตใหญ่มากๆเลยของจักรวาล MCU เอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของคดีโจนาธานเมเจอร์ที่ในที่สุดเนี่ยตั้งแต่เหตุเกิดในเดือนมีนานะครับก็ยืดเยื้อแล้วก็มีการ delay มีการล่าช้ากันมานานอ่ะสุดท้ายก็ได้ทำการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับณตอนนี้นะครับผมผลการตัดสินออกมาว่าตัวของโจนาธานเมเจอร์มีความผิดจริงนั่นเองนะครับ โดย สอง ข้อหามีอะไรบ้าง ข้อหาแรกเนี่ยนะครับผมก็คือ reckless assault in the third degree นั่นก็คือทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนั่นเอง และข้อที่สองนะครับผมก็คือ harassment หรือว่าคุกคามนั่นเองครับ โดยกำหนดที่จะประกาศโทษของโจนาธานเมเจอร์เนี่ยจะอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่และด้วยการตัดสินนี้เองเนี่ยที่ Marvel ก็รอมานานแสนนานเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อกับอนาคตของ Marvel ซึ่งจริงๆแล้วในโลกิซีซั่นสองเนี่ยก็ได้มีการปรับบทปรับอะไรออกมาแล้วถูกไหมให้กลายเป็นว่าเรื่องราวของแคงเนี่ยก็สามารถจบบริบูรณ์ได้ในเรื่องราวของโลกิซีซั่นสองเหมือนกันเป็นการกำเนิด multiverse ออกมาใหม่ ตอนนี้พอรู้ผลแล้วล่ะว่าโอเคแคงเนี่ยไม่ได้ไปต่อแล้ว ตัวของโจนาธานเมเจอร์ผิดจริง Marvel ทำการปลดทันทีนะครับผมต่อจากนี้โจนาธานเมเจอร์ไม่ใช่แคงอีกต่อไปแล้ว แล้วถามว่ายังมีแคงต่อไหมตรงนี้เนี่ยอาจจะยังตอบไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนว่าแคงเนี่ยจะไม่ใช่บทหลักอีกต่อไปแล้วเลยครับ แล้วผมก็คิดว่า Marvel เนี่ยไม่น่าจะเอาแคงมาเป็นบทหลักแล้วด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อมูลจากวงในนะยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ เพราะว่านอกจากการที่ปลดโจนาธานเมเจอร์ออกไปก็มีการเปลี่ยนชื่อ Avenger ภาค ห้า จาก Avenger Kang Dynasty ให้กลายเป็นแค่ Avenger ห้า ธรรมดาเฉยๆ ยังไม่ได้มีการระบุชื่อภาคใหม่มา นั่นเท่ากับว่า Marvel เนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยน Direction ทั้งหมดเลยเลยครับผม ปีนี้เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นปีที่ยากลำบากมากๆของ Marvel เลยเลยครับ เจอหลายเรื่องมากๆเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการที่แย่สุดๆนะครับผม แล้วก็กระแสต่อต้านหรือว่าความเบื่อหน่ายหนังฮีโร่พล็อตหนังล่าสุดของ Marvel ในเฟสสี่ แล้วก็จุดเริ่มต้นของเฟสห้าเนี่ยก็คือแบบหลายเรื่องมากๆเลย แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในระหว่างปียังมีการ strike ของทางนักเขียนแล้วก็รวมไปถึงนักแสดงอีกด้วยทีนี้เองเนี่ยแล้ว Marvel จะเอายังไงต่อเลยครับผมตรงนี้เองก็ต้องบอกไว้เลยว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Marvel จะเอายังไงต่อก็คงต้องรอดูกันแหละเดี๋ยวก็คงจะมีข่าววงในเนี่ยออกมาเรื่อยๆ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ Marvel ก็คงต้องปรับแผนกันยกใหญ่เลยนะครับตรงนี้การปรับแผนก็ส่งผลกระทบมากๆเหมือนกันเพราะว่าการวางแผนของ Marvel วางแผนเอาไว้ค่อนข้างจะล่วงหน้าเยอะเลยถูกไหมเพราะมันมีจุดเปลี่ยนอะแล้วมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดอะมันก็เหมือนยกเครื่องใหม่หมดเลยแต่หลายๆคนก็มองว่าเป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าไอ้ที่ Marvel ทำมาตั้งแต่เฟสสี่เฟสห้าเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะดูไม่ค่อย work สักเท่าไหร่หลายๆคนก็บอกว่าในตอนนี้ยังไงซะ Marvel ก็เข้าสู่ช่วงในการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีไม่ว่าโจนาธานเมเจอร์จะอยู่หรือไปก็ตามเพราะว่า Marvel เนี่ยได้ออกมาพูดแล้วว่าเขาจะลดจำนวนหนังลงแล้วก็เน้นคุณภาพมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง direction อย่างชัดเจน อาจจะได้เป็นการที่เป็นโอกาสสำคัญในการที่จะมาอ่ะยกเครื่องใหม่หมดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราจะแก้สิ่งที่มันกำลังดำเนินอยู่เนี่ยอารมณ์เหมือนซ่อมเครื่องบินขณะที่มันบินอยู่อ่ะก็ทำได้ยากแต่ถ้าได้มีโอกาสให้เครื่องบินมันลงจอดอ่ะแล้วก็มาซ่อมเครื่องบินในระหว่างที่จอดอาจจะทำได้ง่ายกว่าอันนี้เป็นอุปมาที่ลองคิดมาอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามันจะง่ายกว่าก็ได้แล้ว Marvel ก็ใช้ปีหน้าในการแทบจะเรียกได้ว่าพักเลยนะเพราะว่า Marvel ก็คงทำงานต่อนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้คืบหน้าในทางฝั่งของ MCU ในแง่มุมของหนังของคนดูสักเท่าไหร่เพราะว่าก็มีหนังมาให้เราดูเพียงเรื่องเดียวแต่เป็นเรื่องสำคัญมากนั่นก็คือ Deadpool สาม นั่นเองนะครับยังไงซะตอนนี้ก็ยังเป็นที่ไม่แน่นอนนะว่าแข่งนั้นจะถูกตัดออกไปเลยหรือเปล่าแต่ถามว่าทำออกไปเลยอะตัดออกไปเลยได้ไหมก็ดูสมเหตุสมผลดีจากการจบของโลกิภาคสองสามารถไปขึ้นตัวร้ายใหม่สามารถไปขึ้นโครงเรื่องราวใหม่ได้เลยและในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นผลดีของ Marvel เลยด้วยซ้ำไปก็เป็นไปได้เหมือนกันครับทางเดียวที่เราจะรู้คำตอบได้ก็คงต้องรอดูแหละว่าหลังจากจบ Avenger ห้า Avenger หกเนี่ยกระแสมันจะเป็นยังไงนะ Marvel อาจจะสามารถกอบกู้ Marvel ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งได้ผ่านเหตุการณ์นี้เลยก็ได้จากโชคร้ายกลายเป็นโชคดีผมคิดว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็อยู่ที่ผลงานแล้วก็ฝีมือของ Marvel นั่นแหละว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าในปีที่ผ่านมา Marvel นั้นเจอปัญหามากมายจริงๆและนี่ก็เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับผมกับการที่ Marvel นั้นได้ทราบผลการตัดสินของคดีโจนาธานเมเจอร์และได้ทำการไล่เขาออกจากบทแคง The Conqueror แคงผู้พิชิตแล้วแล้วไอ้การไล่ออกตรงนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ Marvel สามารถคว้าบทแคงคนใหม่มาได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าบทของแคงเองในตอนที่เซ็นสัญญากับโจนาธานเมเจอร์ได้มีการหลุดออกมาว่า Marvel ได้มีข้อตกลงเอาไว้กับโจนาธานว่าจะไม่มีคนอื่นนักแสดงคนอื่นสามารถมารับบทแคงได้ตราบเท่าที่โจนาธานเมเจอร์ยังเป็นแคงอยู่แต่ตอนนี้โจนาธานเมเจอร์ออกไปแล้วก็เท่ากับว่า Marvel นั้นมีโอกาสที่จะ recast คนมารับบทแคงแล้วเลยครับแต่ก็ใช่ว่า Marvel จะเอาคนใหม่มานะเพราะว่าตัวของแคงเองเนี่ยก็ไม่ได้รับกระแสการตอบรับดีสักเท่าไหร่จากแฟนคลับถูกไหมก็มีคนที่ชอบมากๆเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายฝ่ายที่รู้สึกว่าแคงเนี่ยดูจะไม่ได้ทรงพลังไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอันนี้ก็คงต้องรอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือการรายงานข่าวในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ